สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับผม วันนี้มากับ เชือกควั่นข้อมือนะครับ ของท่านอาจารย์พลพยัคฆราชมหามุนีนะครับ หรือชื่อเต็มๆของเขาคือ เชือกควั่นข้อมือนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ ชื่อจะยาวหน่อยนะครับ ผมชอบตรงชื่อนี่แหละ ส่วนรายละเอียดเชือกควั่นข้อมือรุ่นนี้จะมี ทำเป็น2สีนะครับ จะทำเป็น2สี จะมีสีดำกับสีแดง อันนี้สีดำที่มันเงาๆนี่ผมไปชุบลักมาเพิ่มนะครับ เพื่อใช้งานเพื่อความคงทนนะครับ ส่วน พวกกรรมวิธีการผลิต เชือกนี้จะเป็นเชือกผ้าจะเป็น ผ้าที่เขาปลุกเสกในพิธีครับ ผืนยาวๆเลยครับ แล้วเขาจะมาตัดเป็นเส้นเส้น ตัดเป็นเส้น แล้วเขาก็จะมาถัก เขาก็จะมาถัก ส่วนในลูกตะกร้อนี้ก็จะเป็นพิรอดอยู่แล้วนะครับ เป็นหัวพิรอดอยู่แล้ว แล้วก็ข้างในนี้จะเป็น พระปิดตานะครับ อยู่ข้างในนี้จะเป็นพระปิดตา พอเขาถักเสร็จแล้วเงี้ย เขาจะไปชุบหมึก ชุบหมึกสักอะ ชุบหมึกสักว่านสักที่อาจารย์พลท่าน เอาไว้สักยันต์อย่างเงี้ยครับ เขาจะไปชุบตัวนั้น ชุบว่านยาชุบหมึก สัก ทั้งสีแดงทั้งสีดำนะครับ ชุบเสร็จแล้วก็จะเอามาปลุกเสกนะครับ แต่เชือกกับพระปิดตานี่ก็ดีอยู่แล้วครับ ปลุกเสกอยู่แล้ว ความเข้มขลังมันก็มีอยู่แล้ว รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใส่ข้อมือผู้ชายนะครับ เวลาเราใส่ จะแน่นๆหน่อยครับ สำหรับผมข้อมือใหญ่จะแน่นแน่นหน่อย สวยงามนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ น่าเก็บไว้ใช้ครับ ก็ส่วนเรื่องพุทธคุณก็จะมี ท่านอาจารย์พลท่านได้ลงไว้ครบแล้วนะครับพวกคงกระพันแคล้วคลาดมหาอุด พวกเมตตามหานิยมอะไรเงี้ยครับเขาจะลงไว้ครบแล้ว คือใช้ได้ทุกทางครับแล้วแต่จะอธิษฐานเอา ส่วนตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาเช่ากันในกลุ่มของ ท่านอาจารย์พลนะครับ ก็เห็นมีพี่ๆบางคนเขาก็ยังปล่อยให้เช่าอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มได้ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามา กดติดตามนะครับแล้วก็กดถูกใจนะครับผม ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ